แทนที่จะเผชิญหน้ากับกองทัพที่แข็งแกร่งของศัตรูโดยตรง ให้โจมตีในส่วนที่ศัตรูละเลย หรือไม่สามารถป้องกันได้ เพื่อสร้างความเสียหายที่รุนแรง จนศัตรูกลับไปแก้ปัญหา และนี่คือแก่นของกลยุทธ์ที่ชื่อว่า ล้อมเว่ยช่วยจ้าว หนึ่งใน สามสิบหก กลยุทธ์ของซุนวู อันโด่งดังนั่นเอง ที่มาของชื่อกลยุทธ์คำว่า ล้อมเว่ยช่วยจ้าว มาจากเหตุการณ์จริงในช่วงยุคจ้านกัว ราวปี สามร้อยห้าสิบสี่ ปีก่อนคริสต์ศักราช ขณะนั้น รัฐเว่ยนำโดยแม่ทัพผังเจียน ซึ่งในขณะนั้น เรียกได้ว่ากองทัพที่แข็งแกร่งที่สุดแห่งยุคก็ว่าได้ ผังเจียนยกทัพไปปิดล้อมเมืองหลวงของรัฐเจ้า เมืองหานตาน และทางการทูตของรัฐเจ้าได้ส่งสารขอความช่วยเหลือจากรัฐฉี ซึ่งเป็นรัฐพันธมิตร และรัฐฉีก็ได้ตอบรับความช่วยเหลือ ส่งกองทัพมาช่วย โดยมีกุนซือผู้เฉลียวฉลาดนามว่าซุนปิน ซึ่งเป็นศิษย์ร่วมสำนักกับผังเจียน แต่แทนที่ซุนปินจะสั่งให้ไปช่วยตรงเมืองหานตาน ซุนปินกลับสั่งให้เดินทัพไปตีเมืองหลวงของเว่ย เมืองต้าเหลียง เพื่อบังคับให้ผังเจียนถอนทัพกลับ เพราะหากไม่กลับ อาจเสียเมืองหลวงไปก็เป็นได้ และเมื่อกองทัพเว่ยไม่สามารถหักเอาเมืองหานตานได้ เนื่องจากชาวเมืองหานตานได้กำลังใจจากรัฐฉีที่ได้ส่งกองกำลังมาช่วย จึงได้สู้สุดใจกับรัฐเว่ย ทางกองกำลังรัฐเว่ยจึงเร่งเดินทางไกลกลับเมืองหลวงต้าเหลียง โดยที่เขาคาดว่าจะไล่พวกรัฐฉีแล้ว ค่อยไปรัฐเจ้าใหม่ เมื่อกองกำลังรัฐเว่ยเดินทางถึงเมืองกุ้ยหลิง ซึ่งเป็นเมืองทางผ่าน ทางกองทัพรัฐฉีก็ซุ่มรออยู่ที่เมืองกุ้ยหลิงอยู่แล้ว จึงได้เข้าโจมตีอย่างฉับพลัน ถึงแม้กองทัพเว่ยจะแข็งแกร่งที่สุดในยุคนั้น แต่ด้วยความเหนื่อยล้าและความประมาท พวกเขาก็ถูกตีแตกยับเยิน รัฐเจ้ารอดพ้นจากหายนะ ส่วนรัฐฉีได้ชื่อเสียงเกรียงไกร ชัยชนะครั้งนั้น กลายเป็นตำนานที่จารึกไว้ในประวัติศาสตร์ และให้กำเนิดสุภาษิตทางการทหารที่ว่า ล้อมเว่ยช่วยเจ้าครับ แล้วทำไมถึงถูกเรียกว่ากลยุทธ์ของซุนวู ในเมื่อซุนวูมีชีวิตอยู่ก่อนหน้าเหตุการณ์นี้กว่าร้อยปี คำตอบคือ สามสิบหก กลยุทธ์ ไม่ใช่ตำราที่ซุนวูเขียนเอง แต่เป็นการรวบรวมสุภาษิตทางการทหารจากหลายยุคหลายสมัย และถึงแม้ซุนวูจะไม่เคยใช้คำว่า ล้อมเว่ยช่วยเจ้า แต่แนวคิดเบื้องหลังคือสิ่งที่ซุนวูสอนเอาไว้แล้ว คือ หลีกเลี่ยงจุดแข็ง โจมตีจุดอ่อน หรือภาษาจีนว่า ปี้สือ จีชือ ซึ่งเป็นหนึ่งในหัวใจสำคัญของคัมภีร์พิชัยสงครามซุนวู เพราะฉะนั้นเมื่อคนรุ่นหลังมารวบรวม สามสิบหก กลยุทธ์ เขาจึงยกเหตุการณ์ของซุนปิน เป็นตัวอย่างของการนำคำสอนของซุนวูมาใช้จริง พูดอีกอย่างหนึ่งคือ ซุนวูให้หลักคิด ซุนปินคือผู้พิสูจน์หลักนั้นให้เห็นจริง กลไกของกลยุทธ์ ศิลปะแห่งการตีทางอ้อม ล้อมเว่ยช่วยเจ้า คือศิลปะแห่งการตีทางอ้อม มันคือการบังคับให้ศัตรูเคลื่อนไหวตามเรา หลักคิดสำคัญคือ อย่าโจมตีจุดที่ศัตรูแข็งแกร่ง แต่ให้โจมตีจุดที่เขาหวงที่สุด เมื่อศัตรูต้องรีบหันกลับไปปกป้องสิ่งนั้น เขาจะเหนื่อย อ่อนแรง และตกอยู่ในกับดักของเราเอง นี่ไม่ใช่แค่กลยุทธ์ทางการทหาร แต่มันคือศาสตร์ของการควบคุมเจตนา ทำให้ศัตรูเลือกสิ่งที่เราต้องการให้เขาเลือก การประยุกต์ใช้ในปัจจุบัน ทุกวันนี้ ล้อมเว่ยช่วยเจ้า ไม่ได้อยู่แค่ในตำราสงครามอีกต่อไป เรายังเห็นมันในโลกธุรกิจ การเมือง และแม้แต่ในชีวิตประจำวัน ตัวอย่างง่ายๆ สองพี่น้องทะเลาะกันอย่างดุเดือด พ่อเห็นก็พยายามห้ามแต่ไม่เป็นผล ทั้งสองยังมองหน้ากันไม่ติด พ่อจึงหันไปดุแม่แทน หาว่าไม่สั่งสอนลูกให้ดี ทันใดนั้น สองพี่น้องกลับร่วมมือกันห้ามพ่อ อย่าดุแม่เลย แม่ไม่เกี่ยว ผลคือ ความโกรธระหว่างพี่น้องหายไป พอทั้งคู่หันมาปกป้องจุดเดียวกันคือแม่ ในเชิงกลยุทธ์ พี่น้องสองคนคือ กองทัพรัฐเว่ย แม่คือเมืองหลวงรัฐเว่ย พ่อคือรัฐฉี และความขัดแย้งของสองพี่น้องก็คือรัฐเจ้า พ่อไม่ได้เข้าไปห้ามตรงๆ แต่ใช้วิธีอ้อมเพื่อให้ทั้งสองกลับมาสามัคคี นั่นแหละครับ ล้อมเว่ยช่วยเจ้า ฉบับครอบครัว บทสรุป กลยุทธ์ล้อมเว่ยช่วยเจ้า สอนเราว่า ชัยชนะไม่จำเป็นต้องมาจากการรบตรงหน้าเสมอไป บางครั้งเพียงแค่มองเห็นจุดศูนย์ถ่วงที่แท้จริงของศัตรู และใช้ทางอ้อมอย่างชาญฉลาด เราอาจได้ชัยชนะที่ยั่งยืนกว่า ซุนวูคือผู้ให้หลักคิด ซุนปินคือผู้ทำให้มันเกิดขึ้นจริง และเรายังสามารถใช้หลักนี้ได้ไม่ว่าจะบนสนามรบ บนโต๊ะประชุม หรือในชีวิตประจำวันของเราเอง เพราะล้อมเว่ยช่วยเจ้า ไม่ใช่แค่กลยุทธ์ของสงคราม แต่มันคือศิลปะแห่งการเข้าใจคน ขอบคุณที่รับฟังจนจบ หากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ